Hi everyone, welcome to Crystal Tutor วันนี้ก็มาต่อที่คำศัพท์ที่ชอบข้อสอบเข้าม .สี่ หน้าที่ สาม กันแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ชุดคำศัพท์ชีตนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่หน้าเพจ Facebook ของทาง Crystal Tutor นะคะ เราค่อยมาเรียนกันเนาะอ่ะมาดูกันเลยว่า สิบสอง เซตคำศัพท์แรกมีอะไรบ้างเนาะที่ต้องไปท่องมา อันแรกค่ะ ประเดิมด้วย สาม คำเป็นเลยนะ build construct establish ค่ะ มี build construct แล้วก็ establish อืม build construct establish แปลว่า สร้างค่ะ สร้างก่อสร้างอะไรขึ้นมาเนาะ ต่อไป conference meeting ค่ะ อันนี้มีแค่สองคำแล้ว conference กับ meeting นะคะ conference meeting แปลว่าประชุมค่ะ พบปะประชุมกันอะไรอย่างนี้เนาะ ต่อไป behavior ค่ะ behave อืม behavior แปลว่าพฤติกรรมค่ะ อืม ความประพฤติพฤติกรรม behavior ต่อไป อันนี้แยกคำแปลกันนะคะ challenge challenge ถ้าใครชอบเล่นเกมอาจจะคุ้นๆคำนี้นะ challenge แปลว่า ท้าทายค่ะ ส่วนอีกคำหนึ่ง คนละคำแปลกันนะคะ ก็คือ defy defy อันนี้แปลว่า ยั่วให้โกรธค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้แยกคำแปลกันนะคะ challenge ท้าทาย defy ยั่วให้โกรธ โอเค challenge ท้าทาย defy ยั่วให้โกรธนะคะ เวลาท่องท่องแยกคำแปลอย่างนี้กันนะ โอเคอ่ะ ต่อไป controvert contradict ค่ะ อันนี้ไม่แยกคำแปลแล้ว แปลเหมือนกัน controvert controvert Contradict อืม controvert กับ contradict นะคะ แปลว่า โต้แย้งค่ะ controvert contradict โต้แย้งนะคะ โอเค controvert contradict โต้แย้งนะคะ อันนี้เป็น synonym เนาะสองคำแปลเหมือนกันนะคะ ต่อไป crime กับ criminal นะคะ อันนี้คนละคำแปลแต่ว่าคล้ายๆกันนะคำแรก crime แปลว่าอาชญากรรมค่ะ อืมส่วนอีกคำหนึ่งนะคะ เป็นคนละคำแปลกัน ก็ขออนุญาตแยกสีแล้วกันเนาะ อีกคำหนึ่งนะคะก็คือ criminal อืม criminal แปลว่าอาชญากรค่ะ crime อาชญากรรม criminal อาชญากรนะคะ อันนี้ก็แยกคำแปลเหมือนกันเนาะ แต่ว่ามันเป็นคำที่คล้ายๆกันเนาะ อยู่ในหมวดหมู่อาชญากร อาชญากรรมอะไรพวกนี้ teacher Grace ก็เลยจับมาอยู่ด้วยกันเนาะ ท่องคู่กันไปซะเลยเนาะ เป็น crime อาชญากรรม criminal อาชญากรนะคะ ต่อไป brittle fragile ค่ะ Brittle fragile brittle fragile แปลว่า เปราะค่ะเปราะบางแตกหักง่ายเลยเนาะ brittle fragile เปราะ ต่อไปมาสามคำเลยนะคะ synonym ของเรา conclude infer summarize ค่ะ Conclude infer summarize อืม conclude infer summarize แปลว่า สรุปค่ะต่อไป conscious aware conscious Aware conscious aware แปลว่า ตระหนักค่ะ โอเค conscious aware ตระหนัก ต่อไป comfortable comfortable ห้ามอ่านว่า comfortable นะคะผมรู้สึกว่าคนอ่านผิดกันเยอะมากนะคำนี้ มันต้องออกเสียงว่า comfortable นะคะ comf เอาตัว f ตรงนี้มา แล้ว for ตรงนี้ไม่ต้องออกเสียงนะคะ ออกเสียงแค่ comf แล้วก็ table อย่างนี้นะ comfortable แต่ตรงสระ o o o r เนี่ยไม่ต้องออกเสียงนะจ๊ะ คิดซะว่ามันไม่มีตัวตนนะ ก็เป็น comfortable แบบนี้นะ comfortable แปลว่า สบายค่ะ เก้าอี้นี้สบายมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เก้าอี้นุ่มสบายอะไรประมาณนั้น comfortable สบาย ต่อไป synonym มาสามคำอีกแล้ว conduct act perform ค่ะ Conduct act perform conduct act perform แปลว่ากระทำค่ะ อืม หลายๆคนอาจจะรู้ว่า act แล้วก็ perform แปลว่าแสดงก็ได้เนาะ อืม แสดง โชว์การแสดงอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันแปลว่ากระทำได้ด้วยนะคะ สามคำนี้ conduct act perform กระทำนะ เพราะฉะนั้นก็จดแค่ว่ากระทำไปแล้วกันนะ เพราะส่วนใหญ่ในข้อสอบที่เจอจะใช้ความหมายที่แบบแปลว่ากระทำมากกว่าแสดงนะคะ ต่อไปสองคำนี้แยกคำแปลอีกแล้วค่ะ เอาคำแรกก่อน communicate communicate แปลว่า สื่อสารนะคะ หลายๆคนอาจจะคุ้นคำนี้อยู่แล้ว ส่วนอีกคำหนึ่ง convey ค่ะ convey อันนี้แปลว่า สื่อความค่ะ communicate สื่อสาร convey สื่อความนะคะงั้นอันนี้ก็แยกคำแปลกันเนาะ อ่ะไปท่องกันมาเนาะสำหรับคำศัพท์หน้าที่สามอันนี้อาจจะต้องแปลระวังด้วยนิดนึงนะคะ ตอนที่ท่องคำแปลเนาะเพราะว่ามันมีแปลแบบคนละความหมายกันเนาะถึงแม้จะมาคู่กันก็ตามนะคะ โอเคก็ไปท่องกันมานะจ๊ะ พอท่องแม่นๆแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคำศัพท์ หน้าที่สามท่อนด้านล่างนี้ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย